สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กร้องไห้ทันที หลังผู้หญิงคนนี้มาทำสิ่งนี้ ที่ค่ายโตเกียว เอฟ ซี ร้องไห้ตามทันที เกิดอะไรขึ้น ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังเนาะบัดที่นี่หรือว่ามีเหตุการณ์อีหยังนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเนาะครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับมือนี้นะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องเพิ่นได้มีการ ออดิชั่นนะครับแดนเซอร์หญิงนะครับผมนะครับเพื่อที่สิมาเดินสายนะครับประจำนะครับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับเป็นการแชร์โพสต์นะครับของทางเพจแม่กำนันแฟนเพจบ้านฮักลีโอนะครับเพิ่นโพสต์ว่า บอสถึงกับร้องไห้เลยนะ คิดถึงวิทยาเมื่อน้องสาวมาออดิชั่นแดนเซอร์นะครับเลี้ยวกับเป็นรูปนะครับพี่น้องบอสบิ๊กนะครับนางนางเช็ดน้ำตานะครับก็คือว่าน้ำตานี่ไหลเลยนะครับก็คือว่าง่ายๆผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือน้องสาวนะครับของทางพีวิทย์นะครับพีวิทย์ที่ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องก็คือว่า เพิ่นก็เป็นแดนเซอร์นะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับชีวิตกำลังไปได้ดีเลยนะครับผมหลังจากมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือว่า พอน้องสาวแม่นบ่ครับน้องสาวของทางพีวิทย์เพิ่นมาออดิชั่นนะครับพอบอสบิ๊กเห็นนะครับผมก็สิด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างนั่นแหละครับพี่น้องก็คือคิดฮอดพีวิทย์นะครับบอสบิ๊กเราก็เลยอดบ่ได้นะครับเราก็เลยให้น้ำตากระไหลออกมาประมาณนี้พี่น้องแล้วพอ เอฟ ซี หลายๆคนเห็นนะครับหลายๆท่านนี่ก็ถึงกับฮ้องไห้ตามเลยนะครับพี่น้องเอาตรงๆนะครับพี่วิทย์นะครับเพิ่นก็เป็นที่รักใคร่นะครับของ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนนะครับแล้วก็เป็นที่รักใคร่นะครับของทาง พี่ๆน้องๆนะครับในค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นแหละครับพอเห็นน้องสาวพี่วิทย์มาออดิชั่นหลายๆคนก็ส่งกำลังใจนะครับ นะครับผมส่งกำลังใจให้ทางน้องสาวพี่วิทย์นะครับหลายๆคนก็บอกว่ารับไว้เลยเด้อบอสรับเลยประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้เพิ่นออดิชั่นอยู่นะครับแต่ว่านะครับน้องสาวของทางพี่วิทย์นะครับนะครับผมสิได้เป็นแดนเซอร์ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกบอนะครับสิได้หรือบ่ได้ก็ต้องรอทางค่ายเพิ่นประกาศอีกทีนึงเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับบอสบิ๊กถึงกับร้องไห้เลยเพราะว่า เห็นน้องสาวนะครับของทางพี่วิทย์โตเกียวมิวสิกนะครับ มาออดิชั่นเป็นแดนเซอร์นะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิกประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ